คุณกำลังฟัง Better Health Better Life Podcast เรื่องราวสาระด้านสุขภาพ เพื่อช่วยให้คุณสุขทั้งกายสบายทั้งใจ โดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน Better Health Better Life วันนี้พบกับดิฉัน ถิรวรินทร์ บุญญาพิพรรธน์ อาจารย์ประจำแขนงจิตวิทยาคลินิก คณะจิตวิทยา วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ ในเรื่องวิธีการสำรวจใจตนเองในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส 2019 การระบาดใหญ่ของโคโรนาไวรัส 2019 ในประเทศไทยที่เรื้อรังมาตั้งแต่ต้นปี 2563 ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการดำเนินชีวิตของผู้คนเป็นวงกว้าง เราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน การสูญเสียอิสรภาพ ความเบื่อหน่าย การพลัดพรากจากคนที่รัก กิจวัตรประจำวันที่เปลี่ยนแปลงไป การขาดสภาพคล่องทางการเงิน การเผชิญกับความวิตกกังวล เกี่ยวกับการเจ็บป่วย ซึ่งไม่อาจทำนายได้ว่าโรคระบาดนี้จะคงอยู่นานแค่ไหน และอนาคตจะเป็นเช่นไร เมื่อเราได้รับข้อมูลเกี่ยวกับความร้ายแรงของโรค อาจทำให้เรารู้สึกว่าไม่สามารถควบคุมการดำเนินชีวิตของตนเองได้ ไม่มั่นใจว่าจะต้องทำอย่างไรในสถานการณ์ที่ยืดเยื้อมาเป็นเวลานานแบบนี้ คุณอาจพบกับความเครียด ความวิตกกังวล ความกลัว ความเศร้า ความเหงา ซึ่งบางครั้งอาจรุนแรงจนก่อให้เกิดความผิดปกติทางสุขภาพจิต เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์หรือภัยคุกคาม เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะเกิดความกลัวหรือความวิตกกังวล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเราต้องรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความเครียดและความวิตกกังวลนั้น เป็นการตอบสนองต่อภัยคุกคาม เพื่อทำให้เราตระหนักและพร้อมรับมือจัดการกับสถานการณ์ดังกล่าวอย่างระมัดระวัง แต่หากเราอยู่กับสภาวะเหล่านี้นานจนเกินไป อาจนำไปสู่ความเครียดเรื้อรัง และจะทำให้เสี่ยงที่จะเกิดอาการหรือโรคทางจิตเวชได้ ในการตอบสนองต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดนี้ อาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล บางคนอาจรู้สึกหนักใจและเครียดมาก บางคนอาจเพิกเฉยต่อข่าวทั้งหมด บางคนอาจเริ่มมีความทุกข์ทรมานทางจิตใจเป็นอย่างมาก การสังเกตใจตนเองจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ในวันนี้จึงขอนำเสนอวิธีการสังเกตใจตนเองอย่างง่ายๆ ที่เราทุกคนสามารถทำได้ด้วยตนเอง เพราะหากเรารู้ทันสภาวะที่ไม่พึงประสงค์ ที่ก่อตัวขึ้นมาภายในจิตใจของเราได้เร็วเท่าใด ย่อมทำให้เราสามารถจัดการได้เร็วเท่านั้น ในการดำเนินชีวิตแบบ New Normal และสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ความรู้สึกด้านลบต่างๆ อาจก่อตัวขึ้นมาทีละนิด โดยที่เราไม่ทันได้สังเกต ดังนั้นเราอาจเริ่มจากการสังเกตปฏิกิริยาทางร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เนื่องจากจิตใจกับร่างกายของเรามีความสัมพันธ์กัน หากเรามีความสุข ร่างกายและกล้ามเนื้อของเราจะเกิดความผ่อนคลาย หากร่างกายของเราเจ็บปวด ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์ใจได้เช่นกัน ในการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่แปลกใหม่ ไม่แน่นอน เมื่อเกิดความวิตกกังวลหรือความกลัวขึ้น บางท่านอาจสังเกตได้ว่าหัวใจเต้นเร็ว หรือรู้สึกไม่สบายตัว ปฏิกิริยาเหล่านี้เป็นผลมาจากการตอบสนองในรูปแบบ การต่อสู้หรือหนี ซึ่งเป็นปฏิกิริยาทางสรีรวิทยาที่เกิดขึ้น เพื่อตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เป็นอันตราย หรือภัยคุกคามต่อการอยู่รอดที่เรารับรู้ได้ การตอบสนองแบบต่อสู้หรือหนี จะช่วยเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการตอบสนองที่รวดเร็ว ร่างกายของเราจะหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีน และฮอร์โมนคอร์ติซอล ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกาย อัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิตจะเพิ่มขึ้น เรามักจะมีอาการใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว หายใจไม่ออก หรือหายใจเร็วร่วมด้วย ส่งผลให้เรารู้สึกไม่สบายตัว ปวดตึงกล้ามเนื้อ และรู้สึกไม่ผ่อนคลาย บางท่านอาจมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน เวียนศีรษะ และมีอาการชาในบางส่วนของร่างกาย ซึ่งโดยส่วนใหญ่อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นพร้อมๆกันในช่วงวิกฤต และเมื่อภาวะวิกฤตสิ้นสุดลง ปฏิกิริยาเหล่านี้ก็จะลดลง หลายๆ ครั้งเกิดความเข้าใจผิดว่าอาการที่เกิดขึ้นเกิดจากโรคที่ร้ายแรงทางร่างกาย ในวันนี้อยากให้ท่านร่วมสำรวจตัวเองว่าในช่วงนี้ท่านมีอาการนอนไม่หลับ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร เช่น ท้องอืด ท้องเฟ้อ ปวดท้อง อาหารไม่ย่อย โดยไม่ทราบสาเหตุหรือไม่ อาการดังกล่าวอาจมีสาเหตุมาจากความเครียด หรือความวิตกกังวลที่สะสม ดังนั้นเราจึงต้องกลับมาให้ความสำคัญกับการดูแลใจตนเองนะคะ โดยการหาเวลาในการผ่อนคลาย หรือหาวิธีการจัดการกับความเครียดที่เหมาะสมกับตนเอง และหากสภาวะเหล่านี้ก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานต่อตัวท่าน หรือรู้สึกว่าอาการที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ การทำงาน การใช้ชีวิตประจำวัน ท่านสามารถเข้าไปทำแบบประเมินสุขภาพจิตเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต หรือขอรับการปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน หรือโทร 1323 ท่านผู้ฟังคะ สุขภาพที่ดีส่งผลให้ชีวิตเป็นสุข ติดตามรายการ Better Health Better Life จากวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ได้ใหม่ในทุกวันพุธนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 675 5304 สุขทั้งกายสบายทั้งใจในทุกๆวัน